ไปต่อกันที่เรื่องของต่างด้าวแต่ว่าเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับเรื่องนี้นะครับทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็มีการแถลงผลปฏิบัติการทลายเครือข่ายขนคนจีนข้ามประเทศนะครับในพื้นที่ 5 จังหวัดจับกุมได้เป็นต่างด้าวที่เป็นชาวจีนนะครับ 20 คนนะมีคนไทย 5 คน ซึ่งเป็นผู้นำพาเข้ามาในประเทศ แล้วก็เตรียมออกหมายจับเพิ่มอีก 3 คนด้วยนะครับโดยปฏิบัติการนี้นะครับเป็นปฏิบัติการของกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนะครับของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 4 นะครับที่ได้เข้าไปกวาดล้างจับกุมผู้กระทำผิดที่เป็นชาวจีนนะไปหลอกคนจีนด้วยกันมาทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านนะซึ่งก็มีคนไทยเข้าไปร่วมมืออยู่ด้วย โดยใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นทางผ่านแล้วเขาทำมานานนะทำเป็นขบวนการคือมีตั้งแต่ไปรับตัวคนจีนจากชายแดนไทยนะครับผ่านเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติริมแม่น้ำโขงที่บริเวณจังหวัดมุกดาหารเข้ามาที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก่อนที่จะมีการสับเปลี่ยนรถแล้วก็ส่งตัวให้กับทีมขนคนจีนอีกทีมหนึ่งซึ่งมาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับพาข้ามไปที่เมียนมาครับ
จุดเริ่มของปฏิบัติการครั้งนี้นะคะก็เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไปจับผู้กระทำผิดที่จังหวัดมุกดาหารเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมค่ะครั้งนั้นเนี่ยมีคนไทย1คนคนจีน5คนแล้วก็มีการขยายผลพบความเชื่อมโยงไปยังคดีอื่นๆจนนำไปสู่การจับกุมอีก4คดีใน4จังหวัดนะคะคือที่กาฬสินธุ์ปลายเดือนมิถุนายนจับคนจีนได้3คนและอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเตรียมออกหมายจับคนไทยที่เป็นผู้นำพามีที่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นคนจีน5คนไทย1จับกุมได้ช่วงกลางเดือนกรกฎาคม ถัดมาก็ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจับกุมคนไทย2คนจีน5เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมค่ะและจังหวัดหนองคายจับกุมคนไทย1คนจีนอีก2ค่ะ
ซึ่งทั้ง 5 คดีนี้นะครับคนจีนที่ถูกจับกุมส่วนหนึ่งนะมีการให้การกับตำรวจนะครับบอกว่า ถูกมอมยามาบ้างนะถูกบังคับเข้ามาบ้างก็มีหลากหลายเหตุผลนะครับส่วนหนึ่งบอกว่าถูกหลอกมาทำงานในประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับทางพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถนะครับรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองท่านบอกนะครับว่าก่อนที่จะมีการปราบปรามมีการขนคนจีนในแต่ละวันเนี่ยคือปริมาณเยอะมากนะแต่หลังจากมีการปราบปรามเนี่ยก็จำนวนเริ่มมีน้อยลงครับ
ศักยภาพเขาอะ คือในก่อนหน้านี้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมีข้อมูลที่เรามีเนี่ยมีการขนวันเป็นร้อยนะครับก่อนหน้านี้นะครับในช่วงที่ยังไม่มีการเริ่มจับกุมณขณะนี้เนี่ยเขาวันหนึ่งไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าเขาเองเนี่ยเขาก็ต้องระวังตัวเหมือนกันหรือจะมีอีกบางส่วนซึ่งใช้การขนลักษณะเดินเท้าด้วยที่ไม่ได้ผ่านประเทศไทยไม่ได้ผ่านขึ้นเครื่องมาลงหรืออะไรก็ดีนะครับ ก็จะมีข้อมูลทางสืบสวนอยู่ครับ
นอกจากนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ยังแจ้งว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลส่งให้พนักงานสอบสวน เพื่อที่จะเตรียมออกหมายจับคนไทยเพิ่มเติมอีกจำนวน 3 คน และจะมีการขยายผลจับกุมกลุ่มขบวนการขนคนจีนที่อาจจะไปเกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยนะเพราะฉะนั้นตำรวจเจ้าหน้าที่เขาก็ดำเนินการอย่างเข้มข้นอยู่นะครับ
นอกจากนี้นะคะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองยังจับกุมชาวต่างชาติค่ะเป็นหนุ่มอเมริกันชื่อว่านายจอนนะคะนามสมมุติเขานะคะอายุ 41 ปี พฤติการของนายจอยก็คือนายจอนนะคะก่อเหตุเมาค่ะเพราะว่า ไปอาละวาดเขาสร้างความเดือดร้อนรำคาญทำลายทรัพย์สินของที่พักแห่งหนึ่งที่ตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเขาบอกว่าได้รับความเสียหายไปเยอะนะคะเจ้าของที่พักก็เลยแจ้งความดำเนินคดีในความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์แต่จากนั้นปรากฏว่าไม่สามารถติดตามตัวในจรได้ค่ะพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรกะรนก็เลยออกหมายจับสืบสวนก็ทราบว่าหนีมาอยู่ที่กรุงเทพนี่เองนะคะพักอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิท 11 ก็เลยเฝ้าติดตามแล้วก็ไปดักรอเพื่อจับกุมค่ะก็ไปจับได้ที่อาคารแห่งหนึ่งนะคะแจ้งข้อหาตามหมายจับก่อนส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกะรนดำเนินคดีต่อไปค่ะ